ในนี้อะไรแซงสิงโตคะ เพนกวินถูกต้องเพนกวินว่ายน้ำกำลังแซงสิงโตไปแล้ว ตอนนี้คืออะไรอยู่อันดับหนึ่ง อะไรอยู่อันดับหนึ่งแมวป่าขึ้นแซงเพนกวินขึ้นแซงสิงโตแล้วอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะต่อ ที่มีอะไรมันมีความเดือดของบ่อน้ำร้อนใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยแพะมันกระโดดข้ามไปเลยนะคะตอนนี้แพะกำลังนำอยู่นะคะต่อไปเลยตอนนี้เขาวงกตคืออะไรรู้ไหมคะ
เขาวงกตคือสวนสนุก
เขาวงกตคือสวนสนุก
เขาวงกตคือเขาวงกต
เขาวงกตก็คือเขาวงกตถูกค่ะ เขาวงกตคือสวนสนุกถูกค่ะเขาวงกตจะอยู่มันจะเป็นเหมือนแบบ เดินวนยังไงก็ไม่เจอปลายทาง
ได้นอนค้างอยู่นั่นเลยเหรอ
แน่นอนค่ะถ้าหาทางออกไม่เจอถ้าใครไม่ใช้หัวคิดในการหาทางออกก็จะไม่เจอนะคะโอเค
โกครับโก
สัตว์ตัวไหนที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง จิงโจ้มาจากไหนจิงโจ้มาจากไหน เสือ ฟังก่อน เสือดำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งต่อมาเป็นเสือ ชีต้าเป็นอันดับสองต่อมาเป็น ม้า เสือให้แล้วในการแข่งขันมาราธอนสัตว์ในครั้งนี้เสือดำเป็นที่หนึ่งเรื่องความเร็ว เพนกวินเป็นที่หนึ่งเรื่องว่ายน้ำ ไดโนเสาร์เป็นที่หนึ่งเรื่องยิ้มแย้ม ว่ากี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง
ความเร็ว
ความเร็วเรื่องที่สองว่ายน้ำเรื่องที่สาม โอเคได้กินข้าวทั้งหมดเลย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขามี เขาเรียกว่าชนะได้เหรียญทองแต่ละเรื่องมีใครคิดว่าตัวเองเก่งในเรื่องไหนบ้างถ้าใครตอบมั่วไม่ได้กินข้าวอีกเช่นเคยใครกวนไม่ได้กินข้าวอีกเช่นเคยใครจะโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างยกมือขึ้น ไม่มีเลย
มะเขือเทศลูกเล็กใจดีชื่อโต
อ่ะ
ไม่ชอบไหน
แม่ค่ะสมมติเราใบไม้แห้ง แบบร่วงนี้จังทำให้สวนไม่สวย ไม่เห็นดีเลย
แม่ต้นกะเพราข้างๆกินจังหนูไม่ชอบเลย ก็ไม่รู้แม่สูดหายใจเข้าไปได้เต็ม
ทัน เอาอันนี้เหรอเอา
ด้วยแต่ก็ ดีนะหายใจโล่งเลย แม่
โอเคหันหน้าไปต่อท่าน
โตมา